สวัสดีครับ วันนี้เราจะเรียน ในลักษณะของ การ on air นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวอาจารย์อัดเทปไว้ให้กับนักศึกษานะครับในวิชา สังคมวิทยานะ ก็เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเรียนเกี่ยวข้องกับ วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตนะครับ แล้วก็ตีความในเรื่องของความหมายในเรื่องของวัฒนธรรมขึ้น นะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่ที่ เป็นทฤษฎีทางสังคมวิทยานะครับ ก็คือเรื่องของ กระบวนการทางสังคม นะครับหรือ social process นะครับ ก็แปลตรงๆคือว่า เป็นขั้นตอนในสังคมนะครับ ซึ่งกระบวนการทางสังคมเนี่ย นะครับ ก็คือรูปแบบขั้นตอนการกระทำอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ จนกระทั่งเกิด การกระทำทางสังคมขึ้น นะครับ การกระทำที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆทางสังคมขึ้นนะครับ อันนี้การกระทำทางสังคมเนี่ยนะครับ ก็ มันเกิดขึ้นจาก นะครับขออภัยกระบวนการทางสังคมเนี่ยเกิดขึ้นจากการกระทำทางสังคม นะครับ ซึ่ง มี การที่มีปรากฏการณ์ทางสังคมขึ้นเนี่ยก็คือ การที่ มีบุคคลสองคนหรือกลุ่มคน ขึ้นไปเนี่ยนะครับ กระทำทางสังคมขึ้นจนกระทั่งเกิดกระบวนการทางสังคม นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบหรือ การนอนหลับของคนนะอันนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรมส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำทางสังคม เพราะฉะนั้นการกระทำทางสังคมเนี่ยจึงหมายถึงว่า เป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ การที่คนสองคนขึ้นไปเนี่ยมี interaction กันมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนี่ย นะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ขึ้น หรือกระบวนการขึ้น นะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีหนึ่งทางสังคมวิทยาเนี่ยที่นักสังคมวิทยาเนี่ยคิดค้นขึ้นมานะแล้วก็นำมาอธิบายปรากฏการณ์ทางสังคมนะครับ ซึ่ง แต่ละบริบทแต่ละพื้นที่นะครับ ก็จะมีรูปแบบปรากฏการณ์ทางสังคมต่างกัน เนื่องจากว่าวัฒนธรรม ประเพณีกฎหมายต่างๆ มีความแตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่นำไปสู่การเกิดการกระทำทางสังคมเนี่ย ก็จะมีอยู่ 4 องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบแรกคือ actor นะครับ หรือตัวผู้กระทำนะครับ 2 ก็คือเป้าหมาย นะครับ goal นะครับ ก็แต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน 3 ครับเงื่อนไข condition ในสถานการณ์ในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีเงื่อนไขสถานการณ์ที่แตกต่างกันนำไปสู่เกิดการกระทำทางสังคม และก็กระบวนการทางสังคม ที่ต่างกันนะครับ แล้วก็วิธีการนะครับเป็น วิธีการในการแก้ไข ปัญหาหรือแก้ไขรูปแบบ การกระทำทางสังคมที่ ไม่เป็นที่พึงประสงค์ในสังคมนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นของประเทศไทยเราเนี่ยมีรูปแบบวิธีการแก้ไข นะครับ ปัญหาความขัดแย้งอย่างไร นะครับ ก็อาจจะใช้ในเรื่องของ กฎหมายในการควบคุมคน นะครับ ก็ตัวผู้กระทำ actor ก็จะมีอยู่2ฝ่าย 1ก็คือผู้ประท้วง 2ก็คือฝ่ายรัฐบาล นะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะแก้ปัญหายังไงกับผู้ประท้วงคือ ออกกฎหมายหรือว่าใช้กฎหมายในการควบคุม ฝูงชนนะครับทำให้เกิด ความสงบเรียบร้อยขึ้น นะครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันอยู่แล้ว ผู้ประท้วงเป้าหมายคือขับไล่รัฐบาล เป้าหมายของรัฐบาลก็คือ จับกุมผู้ ทำ กฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีรูปแบบเงื่อนไขนะครับ การเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นเนี่ยว่าเงื่อนไขแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เช่นเงื่อนไขทางการเมือง นะครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ หรือเงื่อนไขทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ดีเลย นะครับ ก็ทำให้ ผู้คนเนี่ยออกมาขับเคลื่อนนะครับ ประท้วงขับไล่รัฐบาลขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหา สถานการณ์ความขัดแย้งตรงนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็น4องค์ประกอบ ของการกระทำทางสังคมขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำระหว่างกันทางสังคมเนี่ย นะครับ แปลความหมายหรือจุดเริ่มต้นของมันก็คือเกิดจากการติดต่อสื่อสารกัน การพูดคุยกัน การแสดงสัญลักษณ์กัน นะครับ เช่นนายกกับนายขมีการปะทะสังสรรค์กัน ในเรื่องของความขัดแย้งนะครับ หรือกลุ่มผู้ประท้วงหรือกลุ่มรัฐบาลเนี่ย ซึ่งเป็น2กลุ่มเนี่ยก็จะมี การปะทะกันนะครับ ในลักษณะของความขัดแย้งขึ้น นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ การกระทำทางสังคม ซึ่งมี2กลุ่ม2คนขึ้นไป ซึ่งในบางครั้งเนี่ยการกระทำทางสังคมก็อาจจะเป็นการกระทำในทางบวกก็ได้นะครับ เช่นการสื่อสารการสมานฉันท์กัน การติดต่อความร่วมมือกัน หรืออาจจะเป็นการกระทำทางสังคมที่เป็นในรูปแบบของความขัดแย้ง ความเกลียดชัง นะครับ ก็นำไปสู่ปัญหาของสังคมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ทุกรูปแบบการกระทำทางสังคมเนี่ยล้วนแล้วแต่จะเกิดจากความต้องการของมนุษย์ พฤติกรรมของมนุษย์ที่นำไปสู่ เป้าหมายของตัวเอง บางคนเนี่ยมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายแตกต่างกัน ความต้องการจึงต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนเรามีความต้องการต่างกัน มีสิทธิ์ที่จะเกิดความขัดแย้ง เกิดขึ้นได้หรือบางคนมีความต้องการอันเดียวกัน แต่ความต้องการนั้นไม่สนองต่อจำนวน ประชากร นะครับเช่นอาหาร มีอยู่แค่นี้แต่ประชากรมันล้นนะครับเพราะฉะนั้นความต้องการในการเข้าถึงอาหารจึงมีมากกว่าอาหารนะครับจึงต้องแย่งอาหารกันนะครับจนเกิดความขัดแย้งขึ้น นะครับนี่เป็นรูปแบบของการกระทำทางสังคมที่นำไปสู่ความขัดแย้ง นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการทางสังคมเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นของมันคือเกิดจากการกระทำทางสังคมขึ้นของบุคคล2คนขึ้นไป หรือ2กลุ่มบุคคลขึ้นไป นะครับซึ่งรูปแบบ การกระทำทางสังคมเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างการประท้วงของกลุ่มผู้ชุมนุม ที่กรุงเทพมหานคร นะครับแน่นอนว่า actor ก็คือใครครับก็คือผู้ชุมนุมและก็รัฐบาลนะครับซึ่งมีอันนี้เรียกว่าคู่ขัดแย้งกัน นะครับเพราะฉะนั้นการที่เกิดคู่ขัดแย้งกัน มันมีเงื่อนไขทำให้เกิดอะไรขึ้นเช่น ปัญหาในการบริหารรัฐบาลหรือ ปัญหาโครงสร้างทางสังคมที่ไม่ตอบสนองต่อความต้องการของคน นะครับผู้คนเนี่ยจึงออกมาประท้วง นะครับต่อรัฐบาล เพื่อสนองความต้องการของตัวเองขึ้น นะครับจึงเป็นที่มาของการเกิดการประท้วงขึ้น นะครับจึงเป็นที่มาของรูปแบบของการกระทำทางสังคมขึ้น นะครับ หรือรูปแบบที่2อันนี้เรียกว่าความร่วมมือนะครับระหว่างรัฐ1รัฐไทย กับรัฐ1ซาอุดิอาระเบียนะครับในการร่วมมือกัน ในการผลิต สินค้าก็ตามร่วมมือทางเศรษฐกิจก็ตาม นะครับนี่ก็เป็นรูปแบบของ การกระทำทางสังคมหนึ่งเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบของความขัดแย้ง การต่อต้าน ของกลุ่มคนหลายๆกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ ก็นำไปสู่การ เกิดกระบวนการทางสังคมขึ้น ครับเพราะฉะนั้น กระบวนการทางสังคมเนี่ยนะครับ มันมีสิ่งสำคัญที่นำไปสู่การเกิดขึ้นหนึ่งนะครับก็คือ มันต้องมี social contact หรือการติดต่อซึ่งกันและกันการปะทะกันระหว่างคนหรือกลุ่มคนสองกลุ่มคนขึ้นไป นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดความรู้สึกระหว่างกัน เป็นภาษาพูด เป็นภาษาเขียนเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ3ครับเป็นสิ่งเร้าแล้วก็มีการตอบสนองขึ้น สามสิ่งนี้ครับนำไปสู่เรื่องของการเกิดกระบวนการทางสังคม เช่นวันนี้เรามีการถ่ายทอดกัน อันนี้วันนี้ครูถ่ายทอดความรู้ให้กับเราในเรื่องของกระบวนการทางสังคม นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของการมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้เรียนและก็ผู้สอนนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดกระบวนการในเรื่องของความร่วมมือขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้หลังจากนี้ก็จะเกิดความร่วมมือคือทุกคนจะต้องกลับไปทำงานการบ้านของแต่ละคน นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของกระบวนการทางสังคมเนี่ยมีทั้งหมด 6 รูปแบบนะครับ 1. การแข่งขัน competition 2. ความขัดแย้ง conflict นะครับ 3 คือการสมานรัก accommodation นะครับ 4. การกลืนกลาย assimilation นะครับ 5. ความร่วมมือ cooperation แล้วก็ 6. ความเห็นพ้องต้องกันก็คือ consensus มี 6 ขั้นตอนนะครับ กระบวนการแปลว่าขั้นตอน 6 ขั้นตอน นะครับ 1. เมื่อเกิดความการแข่งขันขึ้น เช่น การแข่งขันกันระหว่าง นายก และนายข นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แข่งขันกันขาย ผลไม้ ชนิดเดียวกันทุเรียนนะฮะ นายกขายทุเรียนหมอนทองเนี่ย กิโลกรัมละ100 บาท ขณะเดียวกันเนี่ยนายข ขายทุเรียนกิโลกรัมละ150 บาท นี่เป็นรูปแบบของการแข่งขัน นายขอจึงบอกว่าผมขายแพงกว่า แต่ว่าทุเรียนผมดีกว่า นายกเขาบอกว่าผมขายถูกกว่า แต่ทุเรียนผมก็ดีกว่า จึงเกิดความขัดแย้งขึ้นในแง่มุมของการ ขัดแย้งในเรื่องของการ แข่งขันการขาย เพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยนำมาสู่ความขัดแย้งทางความคิด นะครับ เพราะฉะนั้นสองฝ่ายเนี่ยจะต้องหาข้อดีของตัวเองเนี่ย มาแข่งขันกัน สุดท้ายก็ทะเลาะกัน เห็นข่าวบางข่าวเนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยทะเลาะกัน เนื่องจากว่ามีการตัดราคากันนะครับ เพราะฉะนั้นใครครับที่จะต้องมาสมานรัก สมานฉันท์ของคนสองฝ่ายก็คือ ตำรวจ หรือเจ้าของตลาดนะครับ ที่จะเข้ามาเคลียร์ปัญหาว่าเราจะควรจะแก้ไขปัญหายังไง เช่นอาจจะปรับลดราคาให้เท่ากัน นะครับ ไม่ควบคุมราคาให้ขายให้เท่ากัน เช่น 120 บาทเท่ากัน นะครับ จนเกิดความ สมานฉันท์ขึ้น แล้วก็เกิดการกลืนกลายกลายเป็นพวกเดียวกัน เกิดความร่วมมือกันระหว่างสองฝ่าย นะครับ แล้วก็เกิดการเห็นพ้องต้องกัน consensus ในรูปแบบของ กฎระเบียบกฎเกณฑ์ขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของกระบวนการทางสังคมที่เกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถนำไปอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ ในสังคมได้ ยกตัวอย่างเช่น การแข่งขัน กันระหว่าง อันนี้อาจจะเรียกว่าการแข่งขันกันระหว่างอุดมการณ์ ทางการเมือง ระหว่างพรรค เพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์ยกตัวอย่าง เกิดความแข่งขันขึ้นทุกคนก็จะมีนโยบายข้อดีของตัวเองทั้งสองฝ่าย หลังจากนั้นมันก็จะเกิดความขัดแย้งทางความคิดขึ้นครับ เพราะว่าทั้งสองพรรคนี่มีอุดมการณ์ทางการเมืองต่างกัน จนกระทั่งเกิดความขัดแย้งกันทะเลาะกันนะครับจนกระทั่งมันเกิดปัญหาความวุ่นวายของผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายเนี่ย สุดท้ายแล้ว ก็ต้องเกิดการสมานรักร่วมกัน การกลืนกลายเกิดความร่วมมือเห็นพ้องต้องกันเกิดกฎระเบียบในการสร้างความร่วมมือและก็ความเห็นพ้องต้องกัน นะครับเพราะฉะนั้น รูปแบบทฤษฎีกระบวนการทางสังคม6ขั้นตอนเนี่ย ถือว่านำไปใช้วิเคราะห์ การกระทำหรือปรากฏการณ์ทางสังคมได้ นะครับซึ่งเดี๋ยว จะให้พวกเราไปอ่านเพิ่มเติมเนาะอันนี้ก็ครูก็ได้ทำสไลด์ไว้ให้นะครับใน รูปแบบของ PowerPoint เพราะฉะนั้น เราก็สามารถจะเอาไปอธิบาย ในประเด็นเรื่องของ ความขัดแย้ง ประเด็นเรื่องของ วัฒนธรรมการกลืนกลาย นะครับ ความร่วมมือหลากหลายรูปแบบ นะครับ ความเห็นพ้องต้องกันเกิดขึ้นท้ายที่สุดละเพื่อการแก้ไขปัญหาทางสังคมเนี่ย มันจะต้องเกิดความเห็นพ้องต้องกันขึ้นอยู่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบกระบวนการทางสังคมที่มันจะเป็นลูปเนาะทำให้เกิด การกระทำทางสังคมขึ้น วันนี้สังคมไทยเราขัดแย้งกัน ในวันข้างหน้ามันจะต้องมีวิธีการหา ทางในการเห็นพ้องต้องกันให้ได้ ให้ทุกฝ่ายให้ทุก actor เนี่ย ได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะเป็นการบ้านนะครับให้เรากลับไปวิเคราะห์นะครับให้เราไปดู อ่านข่าวอ่านเหตุการณ์นะครับ เรื่องของความขัดแย้งในสังคมในวันที่ 14 ตุลาคม 2516 แล้วก็พฤษภาธมิฬปี 2535 นะครับนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงด้านใดบ้าง ทางสังคมเช่นด้านสังคมด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจนะครับตาม3ข้อย่อยนี้นะครับ โดยให้เรานะครับใช้กระบวนการทางสังคม6ข้อ เมื่อกี้นะครับวิเคราะห์ กระบวนการทางสังคมในเหตุการณ์ 14 ตุลาและพฤษภาธมิฬ นะครับโดยใช้กระบวนการทางสังคมในการ วิเคราะห์ขึ้น นะครับซึ่งเดี๋ยวครูจะ drop นะครับไฟล์ไว้ให้ นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะมา ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ กระบวนการทางสังคม นะครับวันนี้ก็จะมาแบบสั้นๆนะครับให้เราได้ นำไปศึกษาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทวนกันอีกครั้ง นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวมีอะไรก็ สามารถพูดคุยได้ทางไลน์กลุ่มนะครับเดี๋ยวครูจะ drop PowerPoint ไว้ให้นะครับ แล้วก็ drop ข้อคำถามการบ้านไว้ใน Google Classroom ให้นะครับ สวัสดีครับ